นี่ตอนนี้ก็ท่านเนี่ยจะเริ่ม ทำการปลุกเสกแล้วนะครับผม ท่านชายครับใจเย็นก่อนครับท่าน
จริง ข้าน้อง ท่านคุณองค์ ท่านคงข้าไว้
ท่านชายครับ
ท่านพี่อย่า
ท่านใจเย็นๆก่อน
ท่านพี่และโปรดใจเย็นเถิดใจเย็นเถิด
แล้วทำไมข้าทำท่านน้องท่านน้องเป็นผู้หนึ่งองค์
สวัสดีเราหญิงเพชรเองแล้ววันนี้เราเดินทางกลับมาเพื่อที่จะ ไปหาท่านฤาษี เราได้นำและบางสิ่งบางอย่างกลับมาจากบ้านเราคราก่อนใช่หรือไม่แต่ มิได้มาหาท่านฤาษีเลยเหตุว่าเราจะต้องเดินทางไปณที่หนึ่งกับแฟรงค์เขาบอกว่าให้เราไปเราเลยตามเขาไปด้วย เดี๋ยวแล้ววันนี้เราจะเดินทางไปหาท่านฤาษีวันนี้ผู้ที่ไปกับเราก็จะมีน้องหลงและท่านพี่เรา และสิ่งของที่เรานำมาอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกคราหนึ่งตอนที่ หลังจากเรามาปลุกเสก เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาและถามข่าวคราวของน้องทิพย์ด้วยไม่รู้ว่าและป่านนี้เขาหายไปที่ใดเราก็ไม่เจอเขาและนานมากๆแล้วจะให้ท่านฤาษีช่วยดูเสียหน่อยว่านางเป็นเยี่ยงใดบ้าง แต่เราจะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะทำคือเราวันนี้เรานำสิ่งนี้มาด้วย เดี๋ยวนะ และเป็นพระที่และมีพระท่านหนึ่งส่งมาให้แฟรงค์แล้วเราเพิ่งจะมีเวลา เดี๋ยวจะนำ มาให้ ท่านฤาษีปลุกเสกและจะแบ่งทุกๆคนเลย และพอมีเยอะอยู่นี่ เราจะแบ่งให้ทุกๆคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ท่านฤาษีและปลุกเสกกัน แต่งั้นยังไงเดี๋ยวเราเร่งเดินทางดีกว่า ตอนนี้ ยังเป็นตอนเช้าอยู่มีร้อนมากหาก นานไปเดี๋ยว จาก และอากาศร้อนขึ้นไปเราไปกันเถอะ อ่ะท่านพี่ไปเถอะ
ถ้าข้าไม่ตามหลังเจ้าป่านนี้ข้าไปอยู่ ที่ของท่านฤาษีนานแล้วท่านน้อง
เพราะน้องเดินช้า จะให้ทำเยี่ยงไร
ที่จริงข้าไม่จำเป็นต้องเดินด้วยซ้ำ ในป่าแบบนี้
เดินเถิดเดินเถิดจักได้ และเป็นการ ออกกำลัง
ใช่ น้องอันเจ้าจะกลับท่านน้อง
ท่านพี่จะมาถามข่าวน้องทิพย์หรือ
ใช่ ข้าไม่ได้เห็น ท่านนานเลยครับ และข้า จำผมไม่ได้เลยท่านน้อง
แต่น้องแลรู้สึกแปลกๆเยี่ยงไรก็ไม่รู้
อย่างไรลึกเจ้าสึกยิ่งน้อง เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ท่านน้อง
คง บอกไม่ได้ งั้นเยี่ยงไรท่านพี่ไปถามท่านฤาษีเองดีกว่า
ก็คงเป็นนั่นแหละ วันนี้ลมพัดท่านแรงเชียว
และจริง ตั้งแต่เราเดินเข้ามาในป่าใช่หรือไม่ และลมแรงมากๆ
ระวังนะ
และน้ำเย็นสบาย ลมยังไม่หยุดพัดเลย
โอ้วันนี้พระฤาษีอยู่นะครับ
อยู่ดิ
อยู่ครับ
น้องหลงแล้วค่ะ
เราไปกันเถอะท่านน้อง เดี๋ยวถึงบอก
ท่านฤาษีถามว่าเรามากันแล้วเหรอ
มาแล้วเจ้าค่ะ
ถ้ามีนี่นะชื่อนี่มาแล้ว
เขาถามว่าไม่ได้เจอเราเนี่ยนานเลยนะครับผม
ใช่เจ้าค่ะ
ผมขออนุญาตหามุมตั้งก่อน อุเมอร์กอพี่เส
没有。
อ๋อ
งั้นข้าจะ
你干嘛？你知道？
เขาถามว่าเราไม่มาที่นี่นานเลย
เจ้าเดินไป
ไปไหนมาล่ะ
ข้าที
ต้องเดี๋ยวนะเจ้าค่ะท่านฤาษีเดี๋ยวขอ การบางสิ่ง และของรู้สึกก่อน
ฉันยังอยู่เชียว ท่านฤาษีสบายดีหรือไม่
สวัสดีท่านฤาษีเจ้าค่ะ
นอุเมอร์ละมา
没有。
เขาถามว่าสบายดีครับ
ไม่เข้ามาในยามนี้ลมช่างแรงเชียว เกิดอะไรขึ้นหรือท่านฤาษี
อันนี้วิบ้ามาแล้วกะลิง แช่ชูบ่
你今天就嘛，来你这开业吧。
อ๋อท่านเขาบอกเดี๋ยวเขาเนี่ยมีอะไรจะบอกบางอย่างแต่เขายังไม่บอกตอนนี้
ข้ามาทุกครั้ง ในป่าแห่งนี้จะเงียบเชียว
你
เอามาแล้วพี่เส
你หรอ
อ๋อเดี๋ยวท่านเนี่ยเขาก็มานั่งที่เนี่ย ก็ทุกคนนะ ตั้งแต่ที่เราเดินทางมาเนี่ย คือลมเนี่ยมาแรงมากนะ ไม้เนี่ยสะทบกันเสียงออดออดแอดแอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ ท่านเนี่ยเดินทางมาก่อนครับ ดูนะครับลมนี่คือไม่หยุดพักเลย ชิโนเราเพื่อนเนี่ย ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ
นี่ยังไงอันนี้ทำไม
อันนี้วิเวกบ้า เมื่อนาอุตมูฮิตามิมีวะ
อืม
เขาบอก ก็วันนี้เนี่ยผมได้บอกท่านฤาษีไว้ว่าจะมี ของเนี่ยมาปลุกเสกด้วยนะครับผมเพื่อเอากลับไปฝากพี่ๆ FC นะครับ
这，你听你听他也吧，
เขาบอกว่าไม่
你这里又回来，
ฮะไม่ละ
你这里又回来嘞。
อ๋อโอ้ละหิงแล้วแต่ตาจุ๋ม ท่านบอกว่าไม่ได้เจอเราเนี่ยมานานเลยนะ
สบายดีใช่ไหมเจ้าคะ
โอ้เมื่อหรอหมอ
没有。
ท่านบอกสบายดี
ข้าก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ข้ามีหน้าที่ที่ข้าต้องทำข้าเลยไม่ได้มาเยี่ยมท่านฤาษี ข้าต้องเสียใจอย่างยิ่ง
และดูท่านสู้ผอมไปเยอะเลยนะเจ้าคะในช่วงนี้
แล้ว
ไอ้น้องเจ้ามาทำเยี่ยงนี้ไม่กลัวท่านฤาษีหรือ ถ้าอย่างนั้นงั้น ข้าจะเอา งั้น ข้าบางสิ่ง มาเพื่อชดเชยท่านฤาษีให้
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ดีที่กิ่งไม้หม้อ
เอามาละ
ตำล่างหม้อ
อ๋อคืออิลิดีก็ เดี๋ยวขอเนี่ยสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ย จะไป
ไม้อะทิ้งบ่
โอ้สิ
ท่านพี่ท่านพี่
ก่อนนะฤาษี
มาแล้ว
เดี๋ยวพูดคุยกับท่านฤาษีไปก่อนเลยนะครับผม
ข้าขอเลย
ท่านหญิงเพชรมีอะไรอยากจะถามท่านไหมครับ
และมีแต่ตอนนี้ และเดี๋ยวขอทำ สิ่งนี้ให้เสร็จเสียก่อน และมีเรื่องภายในจิตใจเราเยอะมาก
งั้นข้าขอดูได้หรือไม่
ๆได้ค่ะ
สิ่งนี้คือเรื่องอะไร
เขาเรียกแลพระเจ้าค่ะ
ทางนั้น
ใช่เจ้าค่ะ
สิ่งนี้เหมือนข้าเคยไปไหว้อยู่เลยตรงนั้น
ใช่ท่านพี่
ด้วยสวยงามเรื่องนี้
คือเรียนนี่คือ
ใช่ เนาะ
ท่านบอกว่ารอสักครู่นะครับ นี่ตอนนี้ก็ท่านเนี่ยจะเริ่ม ทำการปลุกเสกแล้วนะครับผม
อืม เจ้าวิท่านี้เก่งไหม
อ๋อท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านฤาษีเนี่ยบุกเสร็จแล้ว เดี๋ยวท่านเนี่ยมีอะไรจะบอกท่านชายอะไรบางอย่าง
ได้งั้นเดี๋ยวเราขอ
เอามาให้พี่ FC ดูก่อนก็ได้
ได้ดูใกล้ๆหน่อยท่านที่เราคุยกับท่านฤาษีก่อนนะเจ้าค่ะ
มันจะจากไปแล้ว ข้าขอขอบคุณท่านฤาษีสักครั้ง ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน
สิ่ง
แม่คือและสิ่งที่ท่านฤาษีปลุกเสกให้เราเดี๋ยวอันนี้เราอาจจะนำไปแบ่งแต่ก็ ไม่แน่ก็จะแจกแล้วไปเลยแล้วกันเดี๋ยวจะต้องไปบอกแฟรงค์อีกคราหนึ่งและอันนี้
ต้องไปถามพี่แฟรงค์ให้แน่ชัด
ใช่และอันนี้เป็นลูกแก้ว
อยู่ที่นี่
และเหลืออยู่ลูกเดียวเดี๋ยวเราจะแบ่งปันไป เสียเลยและก็หนึ่งสิ่งในนี้และอันนี้จะต้องรอและให้ครบเวลาออกจากป่าเมื่อใดเดี๋ยวเราจะถึง
มันจะด้วยหรือ
นำออกมาจากห่อได้และสิ่งนี้ใช่หรือไม่เรานำมาจากบ้านเรา เป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่อาจจะได้ไม่เยอะ
อ๋อ
แต่เราจะบอกก่อนอาจจะเป็น ขออภัย
อ๋อ
จะเป็นสิ่งนี้ และสิ่งนี้
อ๋อคล้ายๆกำไลใช่ไหม
และสิ่งนี้ใช่ และอันนี้แก้วขนเหล็กแต่จะเป็นไหมทองทั้งหมดและทั้งเส้นน้องขออภัยนะ น้องลองแลให้ดูใกล้ๆแล้วกัน
ก็
แต่สิ่งนี้มีเจ้าของแล้ว
อ๋อ
พี่ผู้นั้นเขาอยู่และไกลแสนไกลใช่จะเป็นและไหมทองเต็มทั้งหมด
สวยมากเลย
และอันนี้ก็จากแลเช่นกันแต่จะเป็นมากๆและมีน้อยมากๆอาจจะได้
แดงที่ดีสีแดง
จากที่ให้แฟรงค์ดูใช่หรือไม่แฟรงค์บอกว่าน่าจะได้แค่7เส้น และ7เส้นนี้อยากจะให้ และไปดูแล เขาเรียกว่าอย่างไรและครอบครัวของผู้ใดผู้หนึ่งที่ได้รับไปจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆหากเรียกเป็น
อืม
อย่างที่บ้านแฟรงค์เขาเรียกว่า และไหมจักรพรรดิแต่จะเป็นสีแดง
ครับ
จากสวยมากๆเดี๋ยวตอนนี้เราอยากเปิดให้ดูมากๆเลยแต่เรา เปิดให้ดูยังไม่ได้เพราะและเพิ่งจะทำพิธีเสร็จงั้นยังไงเดี๋ยวเราขอคุยกับท่านฤาษีเสียก่อน
เปิดที่อยู่
ได้ เดี๋ยวไว้เราค่อยไปเปิดที่บ้านก็ได้
ท่านฤาษี ลูกมีอะไรจะถามหน่อย ท่านมีอะไรจะถามหน่อย ว่า ทำไมช่วงนี้นางทิพย์ ข้าสัมผัสไม่ได้เลยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ ให้ข้าเดินออก นิดทีละนิด
มันบ้า มันน่าคุยเลยเต้นี่เดี๋ยวมาหอ
เรื่องไรหรือ
เอาด่า
ท่านฤาษีบอกถ้าได้ยินที่ท่านพูดเนี่ยท่านชายจะต้องเสียใจอย่างแน่
เอาด่าเริ่มจะแอนหมอตัวอู้หรือบ้า
ฮะ ปวดเดือ
เรื่องไรหรือท่านตะลง
ท่านชายครับ คนรักของท่านชาย เสียแล้วครับ
น้องทิพย์อะเด้อ
ใช่ครับ
เจ้าโกหกข้าหรือไม่
ไม่ได้โกหกครับ
ท่าน
มีอปตื้อหรือหมอ
ท่านไม่โกหกไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมท่าน
ท่านชายครับใจเย็นก่อนครับท่าน
จริง ข้าน้อง ท่านคุณองค์ ท่านโกหกข้าหรือไม่
ท่านชายครับ
ท่านพี่อย่า
ท่านใจเย็นๆก่อน
ท่านพี่แลโปรดใจเย็นเถิดใจเย็นเถิด
ไม่จริงใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย
ท่านพี่
ข้าคือเราเจ๊
และ
ไม่ได้ยังไง ตอนนี้ของข้าทำไมเป็นอย่างนี้ ผู้เจ้าดูแลหรือไง
ท่านพี่แลโปรดใจเย็นก่อนเถิด
ข้าคือเราเจ๊หมอ
ไม่จริงหรือไม่
ท่านฤาษีบอกใจเย็นลงหน่อยครับท่าน
เจ้าพูดทำไม ข้าไม่เชื่อเจ้า
ท่านฤาษีมิได้โกหกดอกเจ้าค่ะท่านพี่
ไหน พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยู่ให้ข้าไงท่านน้อง พระเจ้าโกหกข้าหรือ
ท่าน
เจ้า ฤาษี
ท่านท่าน
ไม่ใช่หรือไม่
ท่านใจเย็นลงก่อนครับ
เฮ้ย มันไม่เยี่ยงนี้
ข้าคือเราเจ๊
ท่านฤาษีบอกให้ท่านเนี่ย
พระเจ้าไม่อยู่ให้ข้า
ใจเย็นลงก่อน
ท่านพี่โปรด ระงับอารมณ์ก่อนเถิด เฮ้ยน้องหลงแล้วระวัง
ยังไง เฮ้ย
จะต้องขออภัยนะท่านฤาษีด้วยนะเจ้าคะ ทำยังไงดีน้องหลง
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ท่านพี่นายใจเย็นก่อนเถิด นางคงมีบุญมาเพียงเท่านี้ และเรื่องนี้แหละที่น้องค่ะท่านพี่ ทำยังไงดีเจ้าคะท่านฤาษี
ก็บ่มาเยอะแล้วไป
ที่คือมันคือสีจะเกิดจากมาให้เราได้อู้หูและ
เดี๋ยว ท่านชายครับ ท่านฤาษีเนี่ยเขาสั่งให้ท่านเนี่ยไปนั่งนู่นก่อนได้ไหมครับผม
ข้าอุตส่าห์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนนี้แล้ว แล้วพระเจ้าอยู่ไหนข้า ไหนพระเจ้าบอกพระเจ้ามี ดูบังคับบังเขา
นี่ นี่
แล้วทำไมข้าทำท่านน้องท่านน้องไม่พูดถึงองค์ ทำไมเป็นอย่างนี้
น้องไม่กล้าพูด ท่านพี่โปรด
ข้าอุตส่าห์
ระงับอารมณ์เถิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวพันกับ ที่ของข้า แต่ข้าอุตส่าห์ปล่อยวาง และให้ได้ชาไม่นานนี้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ถ้าเป็นจริงนี้ เจ้า ข้าไม่ได้ต้องเชื่อเจ้าอยู่ก่อนแล้ว ข้าอุตส่าห์ จะได้มีกับเจ้าอย่างดี
งั้น เราวันนี้คงต้องปล่อยท่านพี่อยู่กับท่านฤาษีก่อน
เดี๋ยวผมคุยกับท่านฤาษี ผู้ยเส ถ้าเกิดยาขี้กันเนี่ยหมอกะกีชูดิดอ บอกว่ากับเราได้ให้อู้แล้วนะชูหมอ
他过吧，个有嘛你俩一套的。
ดิดอเดอเอาได้มือท่าดอบอกว่าแกให้โกได้เดี๋ยวบ่หมอ ก็ท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยว ท่านเนี่ยจะดูแลเรื่องท่านชายฮะ แล้วก็ ถ้าท่านชายดีเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยนั้น มาก็ได้
เรื่องใดหลานฝากด้วยนะเจ้าคะ หลานก็ไม่กล้าบอกท่านพี่แลตรงๆว่าแล้วจะต้องแลตรงๆอย่างไม่เห็น
ไม่เยี่ยงนี้
你特别在你把过吧，个有关系。
ท่านชาย
เจ้าสองคนวิ่งที่ไหนกันข้าไปเศร้า
ท่านฤาษีบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ครับเดี๋ยวไว้เรารีบเดินทางกันดีกว่า
งั้นหลานกลับก่อนนะเจ้าคะ
ก็ทุกคนครับ เรานี่ก็ไม่อยากจะ เชื่อนะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรื่องนี้ท่าน เดี๋ยวท่านฤาษีจะเคลียร์ให้เองครับ เราก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ใช่
ไปเดี๋ยวเรา
เราก็ไม่อยากจะเชื่อและที่จริงเรารู้มาสัก2 และ 3 วันแล้ว แต่ก็ มีแน่ใจ จนมาหาท่านฤาษีนี่แหละน้องหลง เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อนเถอะ
ไปครับงั้นเราเดินทางกลับแล้วนะครับ